สนามยี่ในนะครับสนามยี่ใน ประจำวันที่สองธันวาคมนะครับ วัวมีทั้งหมดเก้าคู่นะครับวัวมีทั้งหมดเก้าคู่ คู่แรกก็เป็นการชนระว่างข้าวห้ามยอดเด็ด เพชรพลายห้ามนะตัวนี้นะครับ ข้าวห้ามยอดเด็ด เพชรพลายห้ามครับ
แต่ตัวแดงจะต่างกันก่อนนะอาจารย์ครับตัวแดงครับ
ชนกับลังซาดครับชนกับลังซาด ว่าวันไม่นะครับ
นี่คือตัวก้าวตัวแดงครับข้าวอามยอดเด็ดเป็ดปลายอาม
ครับชักเดี๋ยวมีคำตอบนะครับตัวข้าวนี่เป็นหัวไม้นะครับข้าวนี่เป็นหัวไม้ครับข้าวเป็นหัวไม้
อานุมีรู้เทียบไหม
ผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทีหลังนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถจะบอก ครับ ช่วงนี้ได้เพราะว่าไม่จนที่ <laughs> ที่มาหน้าที่นะครับลังซาดความวันไม่ก็เป็นควายจนาข้าวห้ามยอดเด็ดเผ็ดปลายห้ามนะครับ